เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่โรงแรมอวานีขอนแก่น บริษัท Signify Commercial ประเทศไทย หรือที่รู้จักกันในนาม Philips Lighting ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์ Philips แบรนด์อุปกรณ์ไฟฟ้าและแสงสว่างระดับโลก ได้เปิดตัวกลุ่มผลิตภัณฑ์ใหม่เบรกเกอร์ เบรกเกอร์กันดูด และตู้ไฟคอนซูเมอร์ฟิลิปรุ่นลีฟเป็นครั้งแรกในประเทศไทย พร้อมกับเชิญพันธมิตรทางการค้า ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มาร่วมการเปิดตัวสินค้า โดยกลุ่มผลิตภัณฑ์ใหม่นี้ได้ต่อยอดจากความสำเร็จจากกลุ่มผลิตภัณฑ์สวิตช์และเต้ารับไฟฟิลิปรุ่นลีฟที่ได้เปิดตัวในไทยเมื่อหลายปีก่อน ปัจจุบันถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมของกลุ่มสวิตช์และเต้ารับไฟที่ผู้บริโภคยอมรับ และใช้งานอย่างแพร่หลายในตลาดณปัจจุบัน ด้วยความเชื่อมั่นของผู้บริโภคคนไทย ต่อแบรนด์ฟิลิปในเรื่องของความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่ง พร้อมทั้งคุณภาพที่เชื่อมั่นได้ โดยผ่านการพิสูจน์มาหลายสิบปีที่ผ่านมา ดังนั้นฟิลิปจึงได้ออกแบบและพัฒนากลุ่มผลิตภัณฑ์เบรกเกอร์ เบรกเกอร์กันดูด และตู้ไฟคอนซูเมอร์ เพื่อเติมเต็มความปลอดภัยมั่นใจสูงสุดให้ผู้บริโภคชาวไทยสำหรับบ้านเรือนทั่วไป คอนโดมิเนียม และหอพัก
ก็ต้องบอกว่าภายใต้แบรนด์ Philips นะคะซึ่งเป็นแบรนด์ที่เน้นคุณภาพอยู่แล้วเรามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาเนี่ยมีจุดเด่นหลักๆ3อย่างค่ะข้อที่1คือเรื่องของความปลอดภัยเพราะมันเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับชีวิตฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากๆเราได้รับใบรับรอง เขาเรียกว่าใบอนุญาตตามมาตรฐานอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ได้รับการทดสอบตามมาตรฐานสากลด้วยไม่ใช่แค่ในประเทศแต่ถึงต่างประเทศด้วยนะคะข้อที่2ก็คืออายุการใช้งานของเราจะยืนยาวค่ะเนื่องจากว่าเราเลือกใช้ วัสดุที่มีคุณภาพนะคะเพื่อให้มั่นใจว่าการใช้งานเนี่ยเป็นไปได้อย่างยืนยาวนะคะแล้วก็ข้อที่3ข้อที่สำคัญก็คือเรื่องของการติดตั้งต้องง่าย นะคะเอาไปติดตั้งหรือซ่อมบำรุงในอนาคตก็ต้องทำง่ายด้วยค่ะ
นอกจากนี้ฟิลิปได้เลือกทำการเปิดตัวกลุ่มผลิตภัณฑ์ใหม่เบรกเกอร์ เบรกเกอร์กันดูด และตู้ไฟคอนซูเมอร์ฟิลิปรุ่นลีฟในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นที่แรกในประเทศไทย เนื่องจากเห็นถึงความเติบโตอย่างต่อเนื่องของโครงการที่พักอาศัยในภูมิภาคอย่างต่อเนื่องในปัจจุบันและในอนาคต ซึ่งฟิลิปจะทำการเปิดตัวสินค้าในกรุงเทพและภูมิภาคอื่นๆเป็นลำดับต่อไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความยินดีมากเลยค่ะที่จะได้มาแนะนำผลิตภัณฑ์
สำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์ใหม่เบรกเกอร์ เบรกเกอร์กันดูด และตู้ไฟคอนซูเมอร์ฟิลิปรุ่นรีฟนี้ มีจุดเด่นหลักคือปลอดภัยได้มาตรฐาน ด้วยการออกแบบที่ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยเป็นสำคัญ จึงสามารถทำให้การตัดวงจรได้แม่นยำและฉับไวในเวลาเพียงแค่ 0.035 วินาที และที่สำคัญผ่านมาตรฐานทั้ง IEC และมอก.
พร้อมทั้งการตรวจสอบมาตรฐานฟิลิปจึงได้มั่นใจได้อย่างสูงสุด อายุการใช้งานยาวนาน เพราะทุกผลิตภัณฑ์ฟิลิปใช้วัสดุคุณภาพสูง เน้นเรื่องความทนทาน แข็งแรง โดยได้ทดสอบในห้องทดสอบมากกว่า 10,000 ครั้ง จึงกล้ารับประกันถึง 2 ปีเต็ม นอกเหนือจากความปลอดภัยของผู้ใช้งาน ฟิลิปยังได้คำนึงถึงช่างไฟฟ้าที่ติดตั้งตู้ไฟด้วย ด้วยการใส่ใจรายละเอียด เช่นการออกแบบระบบปลั๊กออน เพื่อเสียบและล็อกตัวลูกเบรกเกอร์กับตู้ไฟ ช่วยลดเวลาและติดตั้งได้ง่าย ในการซ่อมแซมรักษาดูแล ออกแบบช่องเข้าสายไฟให้เสียบง่ายและป้องกันการเข้าสายผิด สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ตามร้านค้าไฟฟ้าชั้นนำและห้างเครื่องมือช่างทั่วประเทศ